ดูข่าวเงินเยียวยาเราชนะ กดติดตามช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทย วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ รัฐบาลจะมีการแจกเงิน เจ็ดพัน เราชนะกลุ่มพิเศษอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ เช็คด่วนว่าคุณจะได้รับงวดนี้หรือไม่ ยี่สิบเก้า เมษายน เจ็ดพัน จุกๆรวดเดียว หากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คนที่กดกระดิ่งก่อนโดยตรงนะครับ บริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์ครับ และพิเศษสุดๆ เย็นนี้ สี่โมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็โทรมาพูดคุยกันได้ ไลฟ์สด สี่โมงครึ่งเย็นนี้ครับ ล่าสุดนี้นะครับ ขอประกาศละกันวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้รัฐบาลประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าจะให้เงิน เจ็ดพัน เข้าบัตรประชาชนนะครับ สำหรับโครงการเราชนะกลุ่มพิเศษนะครับ โดยกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์เมื่อวันที่ ห้า เมษายนในการประกาศนะครับ เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ เอาง่ายๆว่าใครเนี่ยโดนไม่ได้รับสิทธิ์บ้าง จากการประกาศผลลงทะเบียนเราชนะ ให้คุณนะครับ ไปกดทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับ ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ สิบ วัน จากนั้นเมื่อคุณกดทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับ จะประกาศผลอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ถ้า ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับ คุณได้รับสิทธิ์ เงินจะเข้า เจ็ดพัน ยี่สิบเก้า เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ รวดเดียว งวดเดียวเท่านั้น เจ็ดพัน บาท แต่ถ้าหากว่าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้กลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์นะฮะ ไม่ผ่าน ก็คือสิ้นสุดในการลงทะเบียนหรือได้รับสิทธิ์จากโครงการเราชนะแล้ว ต้องไปสมัครในโครงการอนาคตและเงิน เจ็ดพัน ตรงนี้จะไม่ได้แล้วเคลียร์นะครับ ส่วนกลุ่มที่จะไม่ได้เงินแล้วอีกแล้วนะครับ หลักๆเนี่ยสองกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกนะครับจะเป็นพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะไม่ได้รับเงินเราชนะแล้ว เพราะว่าให้ครบแล้ว จะไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งนั้นกับโครงการเราชนะนะครับ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มแอปเป่าตัง ถ้าใครนะครับที่ลงทะเบียนเราชนะแล้วได้เงินผ่านแอปเป่าตังครบ เจ็ดพัน บาทแล้ว กลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับเงินอีกแล้ว โดยทั้งบัตรสวัสดิการและ กลุ่มแอปเป่าตังจะสามารถใช้เงินถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ และสำหรับกลุ่มบัตรประชาชนท่านใดที่ได้รับเงิน เจ็ดพัน ครบแล้ว ก็จะไม่ได้อีกแล้วถือว่าครบแล้ว แล้วก็ใช้เงินสิ้นสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วในเดือนเมษายนนี้นะครับ จะเหลืออีกหนึ่งกลุ่มนะครับ จะได้รับ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้คือกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์จากการประกาศผลในวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างนี้นะครับ เดี๋ยวสตางค์เนี่ยจะนำคำถามของคุณไปหาคำตอบจากรัฐบาลแล้วก็มาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารด้วยนะครับ และสตางค์จะบอกข่าวให้กับคุณโดยตรงผ่านหน้าจอ YouTube สำหรับคนที่กดกระดิ่งนะครับ พิเศษ สี่โมงครึ่งเย็นนี้เจอกันใครมีคำถามอะไรก็อย่าลืมโทรมานะครับ ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ